วิธีการที่พระพุทธเจ้าย้ำเตือนเสมอ ตลอดอายุขัยของพระองค์คือ ให้ทำแต่ความดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส หรือพูดอีกอย่างว่า ให้ลงมือทำทุกสิ่งด้วยจิตที่เป็นความรัก ความปรารถนาดีอย่างจริงใจ นั่นคือวิธีการเข้าสู่ความเป็นพุทธะ หรือหนทางเข้าสู่ปัญญาญาณ เมื่อใครก็ตามที่สามารถแสดงออกซึ่งความรัก ความปรารถนาดีอย่างบริสุทธิ์ใจได้แล้ว ปรากฏการณ์หรือผลลัพธ์ ยังมีอีกมากมายไม่อาจจะสาธยายได้หมด นับจากนี้ขอเพียงให้เธอเอาการกำหนดความรู้สึกที่เป็นความสามารถพิเศษของมนุษย์คือ ความเป็นจิตอิสระ ซึ่งเป็นคุณสมบัติหนึ่งเดียว ที่พิเศษเหนือกว่ารูปธรรมใดๆในโลกมาใช้ ให้เกิดประโยชน์ โดยให้เธอกำหนดว่า เธอคือจิตที่มีความบริสุทธิ์ เธอคือจิตที่ประเสริฐ เธอคือจิตที่เป็นต้นธารของทุกสรรพสิ่ง เธอคือจิตเดิมแท้ที่สูงส่ง เธอคือจิตที่เป็นความรักความปรารถนาดี โดยไม่มีประมาณ หรือเป็นจิตพระเจ้า ขอให้เธอใช้การกำหนดความรู้สึกแบบนี้ ดำเนินชีวิตที่เหลือของเธอต่อไป และขอให้เธอเชื่อมั่นอย่างสนิทใจว่า แท้ที่จริงเธอคือจิตเดิมดวงนั้น เธอมาจากจิตเดิมดวงนั้น เธอมาเพื่อแสดงปรากฏการณ์ของจิตเดิมดวงนั้น และสุดท้าย เมื่อเธอได้ทำตามเจตจำนงที่เคยตั้งไว้สำเร็จ เธอก็จะเป็นเนื้อเดียวกับจิตเดิมดวงนั้นทันที เพราะเธอรู้สึกถึงการเป็นนั้นอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่เธอสมควรเอาไปตระหนักรู้ ซึ่งเป็นความสามารถในการคิดจากการรู้ที่ทำให้เกิดความผาสุกอย่างแท้จริง ส่วนการคิดที่เกิดจากความรู้ ความทรงจำ มาจากประสบการณ์ทั้งดีและร้ายทั้งหมดของเธอ ตั้งแต่ภพชาติปัจจุบัน ย้อนกลับไปจนถึงภพชาติแรก เธอจงอย่าให้มันมามีอิทธิพลต่อการแสดงออกอันดีงามของเธอ วิธีการกำหนดคิด เธอลองจินตนาการตามฉันนะ สมมติว่าจิตสำนึกของเธอคือแม่นกที่กำลังเลี้ยงลูกนกจำนวนหนึ่ง เพียงลำพัง โดยไม่มีพ่อนกมาคอยช่วยเหลือเลย ส่วนลูกนกก็คือจิตพระเจ้าหรือจิตบริสุทธิ์ เธอต้องทำหน้าที่บินไปหาอาหารทั้งสำหรับตัวเอง และนำกลับมาป้อนให้ลูกน้อย ขณะที่เธอบินออกไปจากรังนั้น โดยธรรมชาติของเธอ จะพะวงว่าจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นกับลูกน้อยของเธอไหม มันจะห่วงหาอยู่ตลอด พอแม่นกเห็นว่าลูกน้อยสำคัญที่สุด ทันทีที่มันคลาดสายตา เมื่อมันได้อาหารตามที่ต้องการแล้ว มันจะรีบกลับมาโดยเร็วที่สุด จะเห็นได้ว่า เธอสามารถระลึกสิ่งนี้ได้โดยไม่ต้องใช้การเพ่งหรือบังคับใดๆเลย มันจะเป็นแบบธรรมชาติ วิธีปฏิบัติคือ เธอจะต้องตระหนักรู้อย่างสนิทใจให้ได้ว่า เธอเป็นหนึ่งเดียวกับจิตที่บริสุทธิ์สมบูรณ์แบบที่สุดดวงนั้น เธอจะต้องเห็นว่าสิ่งนี้สำคัญที่สุดในชีวิต ให้เหมือนกับความรู้สึกว่า เธอมีลูกน้อยที่ต้องคอยดูแล และการกำหนดรู้นี่เอง คือวิธีการปฏิบัติที่ประกอบด้วยความเชื่ออย่างสนิทใจว่า สิ่งนี้คือสิ่งที่เธอรักใคร่ทนุถนอม เธอห่วงหาอาทร และไม่ปรารถนาที่จะพรากจากกัน